เอาเลยครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมพวกผมเช่นเคยเนาะ TANDIKATER นั่นเองนะครับก็วันนี้นะครับก็มาอยู่ในวันพุธกันอีกเช่นเคยหรือว่าวันที่ท่านผู้ชมขอเกมเข้ามามาให้ท่านผู้ชมได้โหลดได้เล่นกันนะก็ในสัปดาห์นี้นะครับก็จะเป็นเกมแนวคอมที่ลงมือถือนั่นเองนะครับคือแบบคนขอมาเยอะมากๆนะสำหรับเกมนี้นะก็สำหรับเกมคอมที่ขอลงมามือถือก็จะมีเกมใหม่ที่ค่อนข้างจะมาในสัปดาห์นี้หรือว่าในปีนี้ค่อนข้างเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนั่นเองนะครับเนาะก็สำหรับใครที่ มองหาเกมคอมหรือก็อยากหาเกมใหม่ๆหรือว่าเกมคอมในมือถือโหลดอยู่เนี่ยก็คือห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะครับก่อนที่เราจะไปดูกันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยกดแชร์ด้วยก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆไว้ด้วยนั่นเองนะสำหรับใครที่อยากขอเกมเข้ามาสามารถขอมาได้ใต้ล่างของทุกคลิปเลยทีเดียวนั่นเองนะครับเนาะก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาด้วยกันไปดูกันในคลิปกันเลยดีกว่าว่าจะมีเกมไหนน่าโหลดหรือว่าเกมไหนน่าเล่นกันบ้างนะครับไปดูกันในคลิปกันเลยดีกว่าไปดูกันเลย เราก็มาอยู่สำหรับเกมแรกกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเกมแรกเนี่ยก็ใจคนที่ชอบเล่นเกมแนวต่อสู้แล้วก็อยากหาเกมที่เป็น port ลงมาจาก พี ซี เล่นอยู่เนี่ยคือต้องมาลองเล่นเกมนี้ดูได้นะสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Metal Revolution นั่นเองนะสำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนวต่อสู้ที่จะมีภาพกราฟิกที่สวยงาม มากๆเลยทีเดียวตัวละครแต่ละตัวเนี่ยก็จะมี skill แตกต่างกันไปแล้วก็มีทักษะแตกต่างกันไปด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นเกมหนึ่งที่น่าเล่นมากๆนั่นเองแล้วก็เราสามารถอัปเกรดตัวละครตัวละครได้ด้วยนั่นเองนะสำหรับหรือว่าสำหรับใครที่อยากเล่นเนี่ยคือไปลองโหลดไปลองเล่นกันดูได้นั่นเองนะครับสามารถต่อสู้เล่นกับคนอื่นได้ด้วยนั่นเองนะครับเนาะ
Can I give you all my love till we dance the night away? And we give you all my love, all my love, all my love. Can we give you all my love, all my love, all my love? Yeah, yeah.
สำหรับเกมที่สองเนี่ยก็จะมีชื่อว่า Unruly Hero นั่นเองนะสำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนวผจญภัยบทผสมแนวเนื้อเรื่องที่เราเนี่ยจะได้เล่นเป็นตัวละครในไซอิ๋วนั่นเองนะครับเนาะทุกคนน่าจะรู้จักหนังเรื่องไซอิ๋วแล้วก็เกมนี้นะครับจะจำลองเกมคล้ายๆตัวของหนังเรื่องไซอิ๋วเลยนั่นเองนะครับก็จะมีทั้งซุนหงอคงป๊อยไก่นะก็มีทั้งหมดเลยมีทางทันจันด้วยนั่นเองนะครับภาพกราฟิกก็ถือว่าสวยใช้ได้ภาพในการเล่นเกมนี้จะเป็นภาพมองด้านข้างนั่นเองนะครับเนาะก็เป็นเกมที่เล่นสนุกเล่นเพลินด้วยแต่ละตัวละครก็จะมี skill แตกต่างกันไปนะครับแล้วก็การจะใช้แต่ละตัวละครก็จะมีแบบทักษะแตกต่างกันไปด้วยนะครับอาจจะต้องใช้กระโดดหรือว่าอาจต้องต้องใช้ตัวละครนั้นในการผ่านด่านเวิร์นนั่นเองนะครับเนาะก็สำหรับใครที่อยากเล่นไปลองโหลดเล่นก็ดูได้นั่นเองนะ นะสำหรับเกมที่สามเนี่ยทุกคนน่าจะเคยรู้จักหรือว่าสำหรับเกมเมอร์สาย พี ซี น่าจะเคยรู้จักแต่ว่าเกมเมอร์สาย mobile หรือว่ามือถือเนี่ยน่าจะไม่เคยรู้จักนะแต่ว่าเกมนี้คือเป็นเกมที่ port ลงมาจาก พี ซี เป็นเกมที่ระดับตำนานแล้วนั่นเองก็จะมีชื่อว่า League of Legends Wild Rift นั่นเองนะก็สำหรับเกม League of Legends ก็เป็นเกมที่ค่อนข้างจะเปิดตัวมานานถึง สิบ กว่าปีแล้วนะครับแล้วก็ได้ port ลงมา mobile เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับเนาะภายในตัวเกมนะครับจะเป็นเกมแนวสไตล์ MOBA ที่ port ลงมาจาก พี ซี ทั้งหมดเลยนั่นเองนะมีทั้ง skill skill ในเกมนี้สามารถใช้ได้ทั้งสี่ skill แล้วก็ระบบเกมนี้จะมีการปักวอร์ดด้วยนะเพื่อจะเป็นการแสดงอ่าการมองเห็นศัตรูด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็แชมเปี้ยนนะครับในแต่ละตัวในแต่ละตัวนะครับของเกมนี้ก็จะมีทักษะแตกต่างกันไปมีความสามารถแตกต่างกันไปด้วยนั่นเองนะครับภาพกราฟิกก็เหมือนใน พี ซี ทั้งหมดเลยทีเดียวนะสำหรับใครที่ชอบเล่นเกม MOBA อยู่แล้วแล้วก็อยากหาเกมที่แบบที่แบบเป็นเกมดังอยู่แล้วเนี่ยไปลองเล่นเกมนี้ดูได้นั่นเองนะครับเนาะ เกมที่สี่เนี่ยก็จะมีชื่อว่า Forager นั่นเองนะครับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนวผจญภัยที่ผสมแนว craft ของ craft ของลงดันตี monster นั่นเองนะครับก็ภายในตัวเกมนะครับจะมีด่านต่างๆให้เราไปผจญภัยด่านค่อนข้างเยอะแยะแล้วก็มีอาวุธต่างๆให้เราไปเล่นกันค่อนข้างที่จะเยอะแยะเช่นเดียวกันภาพกราฟิกในตัวเกมนี้ก็บอกเลยว่ามือถือสเปคต่ำสามารถเล่นได้เพราะมันจะเป็นภาพ แปด บิต สิบหก บิต หรือว่าภาพแนวพิกเซลนั่นเองนะครับแล้วก็ ภาพในการเล่นเกมนี้จะเป็นภาพมองมุมสูงนั่นเองนะครับเนาะก็สำหรับใครที่ชอบไปลองโหลดเล่นกันได้นะ
If you don't hear from me. If you don't hear from me.
และสำหรับเกมแนวครึ่งทางเนี่ยก็จะมีชื่อว่า Adventure นั่นเองนะครับก็เกมนี้จะเป็นเกมแนวผจญภัยแล้วก็ผสมแนวจำลองสถานการณ์เข้าไปด้วยนั่นเองนะครับภายในตัวเกมนะก็จะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะได้รับบทบาทเป็นอ่ามดตัวหนึ่งแล้วเราเนี่ยก็ต้องทำภารกิจผ่านด่านต่างๆไปให้ได้นั่นเองนะครับเนาะแล้วก็ ด่านต่างๆมีก็จะทำให้เราแก้ไขปัญหาค่อนข้างจะเยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็เกมนี้นะครับมีทั้งเวอร์ชั่นฟรีแล้วก็แบบเสียตังค์นะครับก็คือแบบสำหรับใครที่แบบอยากลองเกมก่อนก็ไปลองเวอร์ชันฟรีได้หรือว่าใครที่อยากเล่นเกมต่อนะครับคือแบบเวอร์ชันฟรีมันจะมีแค่ด่านเดียวหรือว่าจำกัดนะครับไม่ให้เล่นต่อนะครับคือว่าใครที่อยากเล่นต่อคือสามารถไปซื้อเล่นกันได้เพราะเกมนี้ ราคาเก้าสิบกว่าบาทเองนะครับเนาะก็ภาพกราฟิกก็ถือว่าสวยอยู่เหมือนกันมันจะออกแนวภาพวาดนะครับมันจะออกแนวภาพวาดภาพในการเล่นเกมนี้จะเป็นภาพมองด้านข้างนั่นเองนะครับเนาะ เกมที่หกเนี่ยก็จะมีชื่อว่า Wonder Block นั่นเองนะสำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนวผ่านด่านตะลุยดันเจียนนั่นเองนะครับเนาะเกมนี้จะมีความพิเศษว่าเราเนี่ยสามารถสร้างด่านหรือว่าออกแบบดันเจียนของเราได้ด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็ระบบการเล่นของเกมนี้คือแบบ ผ่านด่านไปเรื่อยนั่นเองนะครับในแต่ละด่านก็จะมีความยากแตกต่างกันไปภาพกราฟิกก็จะเป็นภาพกราฟิกสุดน่ารักเลยทีเดียวภาพในการเล่นเกมนี้มุมมองมุมสูงนั่นเองนะครับเนาะ
I wanna know who you are. This what I need to know. So take my hand and let us.
เกมที่เจ็ดเนี่ยก็จะมีชื่อว่า Devil May Cry Mobile นั่นเองนะสำหรับเกมนี้ปล่อยให้โหลดเฉพาะ Android เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเอง เกมเนี่ยจะเป็นเกมแนว Action อาร์ พี จี ที่เราจะเล่นเป็นตัวของ ใน เกม Devil May Cry ในตัว พี ซี เลยนั่นเองนะครับคือแบบจะมี quest ต่างๆให้เราเล่นจะมีการอัพกงอัปเกรดตัวละครตัวละครได้ด้วยนะครับแต่ละตัวก็ค่อนข้างจะโหดมากๆเลยนะครับภาพกราฟิกก็ถือว่าเป็นภาพกราฟิกค่อนข้างจะสวยงามมากๆมือถือสเปคต่ำไม่สามารถเล่นเกมนี้ได้นะเพราะเป็นเกมที่ว่าจะกินสเปค มากๆเลยนั่นเองนะครับเนาะก็สำหรับใครที่อยากเล่นไปลองโหลดเล่นกันได้นั่นเองนะครับ
In the darkest night, I saw your eyes. A sense of threat that I can't forget. I wanna know who you are. Is what I
นะเกมที่แปดเนี่ยก็ใจคนที่ชอบเล่นเกม อาร์ พี จี บวกผสมแนวเอาชีวิตรอดด้วยเนี่ยนะครับก็คือต้องมาลองเล่นเกมนี้ดูได้นะสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Atom อาร์ พี จี นั่นเองนะครับตอนสำหรับเกมนี้นะครับก็จะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะไปอยู่ในยุคสมัยที่โลกล่มสลายนั่นเองนะครับที่ส่งเกิดสงครามนิวเคลียร์อะไรต่างๆแล้วเราเนี่ยก็ต้องเอาชีวิตรอดอยู่ให้ได้นะครับในการเอาชีวิตรอดนี่ก็ต้องไป หาอาหาร แล้วก็มีอาวุธต่างๆ เพื่อคอยปกป้องชีวิตเรานั่นเองนะครับ แล้วก็ภายในตัวเกมจะมีอาวุธให้เราไปเล่นกันมากถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ กว่าอาวุธ แล้วก็จะมีพวก เอ็น พี ซี ที่เราจะไปทำ quest กันเนี่ยมากถึง หกร้อย กว่า เอ็น พี ซี เลยค่อนข้างจะเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับเนาะก็เป็นเกมหนึ่งที่ค่อนข้างจะน่าเล่นและก็น่าโหลดมากๆนะครับสำหรับใครที่ชอบเล่นเกมในสไตล์แบบนี้ไปลองโหลดเล่นกันดูได้นะ
Yeah, take me to the, to the jungle, jungle.
เราก็มาอยู่สำหรับเกมรองอันดับสุดท้ายหรือว่าเกมที่ เก้า กันนะสำหรับเกมที่มีชื่อว่า ทู โค นินั่นเองนะสำหรับเกมนี้นะฮะจะเป็นเกมแนวผจญภัยผสมแนวแก้ไขปริศนาที่เราเนี่ยจะได้รับบทเป็นวิญญาณแห่งป่านะครับแล้วก็เราเนี่ยต้องออกไปผจญภัยเพื่อไปช่วยสัตว์ป่าต่างๆนั่นเองนะครับก็ในการไปผจญภัยเนี่ยก็จะมีปริศนาให้เราแก้ไขค่อนข้างเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับคือแบบค่อนข้างจะเล่นเพลินๆเล่นแก้เหงากันได้กราฟิกในตัวเกมนี้นะครับจะเป็นกราฟิกออกแนวภาพวาดนั่นเองนะครับคือแบบเป็นภาพวาดพู่กันเลยภาพในการเล่นเกมนี้จะเป็นภาพมองด้านข้างนั่นเองนะครับเนาะ
She burns the bridges in my head by lighting up a fire. Bury my old thoughts instead so you could feel the same.
สำหรับเกมอันดับที่ สิบ เนี่ยก็จะมีชื่อว่า ฟา นะครับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนวผจญภัยที่เราเนี่ยจะไปผจญภัยในดินแดนที่รกร้างนะครับที่เราเนี่ยก็ต้องค้นหาวัตถุโบราณนะครับแล้วก็ในตัวเกมนะครับเราเนี่ยจะได้ขี่ยานพาหนะชิ้นหนึ่งนะครับหรือว่าเรือนะครับเราเนี่ยก็ต้องขี่ผ่านด่านนั้นไปให้ได้นะครับในแต่ละด่านก็จะมีความยากแตกต่างกันไปด้วยก็คือแบบอาจจะมีทั้งพายุฝนที่จะทำให้ยานพาหนะเราเนี่ยพังได้นะครับเราเนี่ยก็ต้องรักษายานพาหนะเราไปเรื่อยๆนั่นเองนะเป็นเกมที่ค่อนข้างจะสนุกค่อนข้างที่จะสนุกแล้วก็เล่นเพลินๆเล่นแก้เหงาเล่นคลายเครียดได้นะคือแบบเกมนี้ไม่ต้องเครียดอะไรมากมายนั่นเองนะครับภาพกราฟิกก็ถือว่าสวยภาพมาในการเล่นเกมนี้ก็เป็นภาพมองด้านข้างนั่นเองนะครับเนาะ
You look so good in the morning light, reflections.
ก็เป็นบ้างสำหรับ สิบ เกมแนวคอมที่พอร์ตลงมามือถือที่เอามาให้ท่านผู้ชมได้โหลดได้เล่นกันนะก็หวังว่าท่านผู้ชมเนี่ยน่าจะชอบกันนั่นเองนะก็สำหรับใครที่ชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยกดแชร์ด้วยก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆไว้ด้วยนั่นเองนะสำหรับใครที่อยากขอเกมเข้ามาสามารถขอเกมมาได้ใต้ล่างของทุกคลิปเลยนะสำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม
Till we dance the night away. Can I give you all my love? Till we dance the night away. And we give you all my love, all my